ซ้าย แถวหน้าทำเป็นตัวอย่าง เริ่ม พร้อมกันทุกคนเลย10 ครั้งเริ่ม พยายามเอี้ยดังๆพยายามโดดนะครับฝึกสปริงข้อเท้าด้วยเอาใหม่โดดสูง เอี้ยดังมั่นใจกว่านี้นะ10 ครั้งเริ่ม ครั้งนี้เพิ่มเส้นอยู่ไหนโซเฟียขา อันนี้เพิ่มเหยียดแยกขาด้วยกิ่งน้อยทำให้ดูแทงเข่าขวาแทงเข่าซ้ายแล้วก็แยกขา ไปเรื่อยนะเริ่ม1 2แยก1 2แยกพร้อมกันเริ่ม อันนี้คือ step แรก step ต่อไปเขาเรียกว่ากระโดดกลับตัว90องศาตอนนี้เราหันหน้ามาที่กระจกใช่ไหมครับ90องศาก็คือหันหน้ามาด้านโน้นกระโดดเอ๊บเนี่ย90องศาหมุนด้านไหนก็ได้ดูไหม1 2แล้วแต่เธอโอเคเต็มตัว มา ให้เร็วนะแยกขาออก โอเคกลับมายืนที่เดิมให้ได้ ต้องหันหน้ามาด้านนี้นะ1เร็วเร็ว2 3 4 5 6เสียงเบาจังเลย7 8 9 10ทำด้วยเอี้ยดังๆจับสายเล่นทำไม ต้องไปจับคนขาดความมั่นใจอย่างนี้แหละ ต้องไปจับมัน ไหนเอี้ยดังๆสิเอี้ย ก็ทำได้ลูกเมื่อกี้90องศาคราวนี้360องศาหรือหนึ่ง อะไร หนึ่งรอบ วงกลมวงกลม หนึ่งรอบก็คือดู ทาราฟังค่ะเราถึงจะเข้าใจมีคุณฟังตอนนี้เราหันหน้ามาด้านนี้มาที่กระจก หนึ่งรอบก็กลับมาหันเหมือนเดิม หนึ่ง หันมาเดิมหันมาเหมือนเดิมมองกระจกเหมือนเดิมนะไม่มองด้านข้างนะเตรียมตัว สายหลุดรีบมาแขวนให้ไววิ่งเร็ว กลับไปเร็วเร็ว อ้าวอ้าวอ้าวเร็วเร็วเร็วแก้ปัญหา เตรียมตัวหนึ่ง มาด้านนี้พิกเกอร์หมุนหนึ่งรอบพิชาหันมาหนึ่ง เซส่งตัวให้ดู หมุนด้านไหนก็ได้สอง อย่าดังสาม ล้มไม่เก่งสี่ ไม่เยี่ยไม่ผ่านห้า ทำเอง10 ครั้งเริ่ม อย่าดังอย่าดัง ทำดีๆสายเหลืองแล้วไม่เล่นพูดตามไม่เล่น ใช่สายเหลืองเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดี เช็ด หันหน้ามาหาครู นวดก้นให้ เอี้ยดังทีละจังหวะเอี้ย แบบนี้ก่อนนะไม่ต้องรีบคราวนี้มาเลยเริ่ม กลับขึ้น เอาใหม่เอาใหม่เนี่ยล้มคือขี้เหร่ ลงไปเท้าลูกลงไปเท้าสปีดเท้า เราไม่ได้แข่งกับใครแต่เราแข่งกับตัวเอง ไปแล้วกลับนะครับเริ่ม แอนเยี่ยเลย โอเค กลับไปที่เดิม แถวแรกยืนแถวแรกยืนค่ะ แถวแรกยืนค่ะ คนอื่นนั่งลงนั่งลงนั่งลงคนแรกก่อน เต็มตัวไปเลยเอี้ยเลย เอี้ยเลยเอี้ยเลยเอี้ยเลย เอี้ยเลยตามมา ตามมา ตามมาเอี้ย คนต่อไปยืนก่อนไปต่อข้างหลังยืนยืนเต็มตัว เต็มตัวนโมมารอช่วยดูน้องตัวนี้ก่อนลุกมา เดี๋ยวนะ โอเค โอ้โหแค่นี้เหนื่อยหายใจแรงด้วย เยี่ยดังๆนะลูกไปแล้วเยี่ย เร็ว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  เร็ว เห็นไหมดินไม่ฟังครูเห็นไหม เนี่ยขาคู่พร้อมกันขามาด้วยสิ ถูกแล้วลูกหนึ่งสองเยี่ย เนี่ยขาพร้อมกันพร้อมกันเอาไหมฟังสิลูกไม่ฟังก็ไม่เก่งคนเดียวไปขาคู่เยี่ย ดี เร็ว เร็ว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 กลับมาเร็วเยี่ยดังเร็ว ไม่ดังเห็นไหมเอี้ยก็ไม่ดังอีก กลับมาเลย ไปเลยไม่ผ่าน ไม่ฟังครู เอี้ยเอี้ยเอี้ยไม่เอี้ยสายเขียวแล้วด้วยเอามือลงไม่ต้องไปจับสายไม่เกี่ยว จำไว้คนต่อไปเร็ว เอี้ยดังไปเริ่มเอี้ย ดีมาก ทาดาเอี้ยดังๆโมจัดลูกมาเลย เยอะ อันนี้ แค่นี้หนูยังกระโดดไม่ข้ามเหรอโดดสิ โดดสิ แล้วทำไมตรงนี้มันถึงไม่ข้ามเพราะหนูทำได้ไงลูก
ครับ
ง่ายมากคนที่กระโดดไม่ข้าม ครูมีวิธีฝึกดูนะ ไม่ต้องไปจับเอามือออก เข่าชิดอก10 ครั้งเอ๊บโดด อันนี้คือตัวอย่างถ้าใครกระโดดไม่ข้ามถือว่าทำเล่นเพราะว่าสูงกว่าตั้งเยอะ แล้วโดดไม่ข้ามอ่ะไม่ใช่แล้วเด็กตัวเล็กยังโดดข้ามเลย ถ้าไม่ข้ามอีกครูให้โดด100 ครั้งเอาไหมครับ เอาไหม
เอา
ไม่เอาโดดให้ข้ามนะครับ
โอเคครับ
ไหนลองดูสิ100 ครั้งนะ ทำไมทำได้อ่ะ เข้าใจยัง คือเราไม่เชื่อว่าเราทำได้ เราไม่มั่นใจไงอุ้ยทำไม่ได้หรอกมันก็เลยไม่ได้แต่พอเฮ้ยจะโดนลงโทษ100 ครั้งนะได้แล้วกลับมาโดดมา เอาทำไมไม่ชนอ่ะ เข้าใจยัง มันต้องกระตุ้นโอเคคราวนี้ยืนเลยลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลย ลุกขึ้นเลย แอนมานี่ หนูคนแรกแล้วก็มาช่วยดูน้องเพราะว่ามันจะมีคนชนเห็นไหมคะโอเค เอามานี่ เอามาอยู่แถวเด็กสบาย อ้ำทำก่อนแล้วก็ยืนดูน้องนะกระโดดคนมันชนมันขยับอะไรก็จับให้น้องเอี้ยดังๆแถวไหนเล่นไม่ได้ดื่มน้ำนะครับเตรียมตัวนโมคนแรกมาเลย เด็กก็ อยากลงเล่น ฟังครู อยากฉลาดแล้วฟังครูมองแล้วฟัง ถ้าอยากเก่งนะครับ ฝึกสปริงข้อเท้าเวลาเราเตะ jump front jump เราได้หมดเลย jump back turning back double front ได้หมดเลยเตะ3จังหวะสปริงข้อเท้าช่วยได้หมด เพราะฉะนั้นอันนี้ง่ายๆก่อน โดดให้ข้ามนะ ได้ยินไหมนะโม
ได้ยินครับ
หนักก้นไหม
ไม่ครับ
ถ้าหนักเดี๋ยวกูจะ นวดก้นให้ เอี้ยดังทีละจังหวะเอี้ย แบบนี้ก่อนนะไม่ต้องรีบคราวนี้มาเลยเริ่ม กลับขึ้น เอาใหม่เอาใหม่เนี่ยล้มคือคิดเอง ลงไปเท้าลูกลงไปเท้าสปริงข้อเท้า เราไม่ได้แข่งกับใครแต่เราแข่งกับตัวเอง ไปแล้วกลับนะครับเริ่ม แอนเยี่ยเลย โอเค กลับไปที่เดิม แถวแรกยืนแถวแรกยืนค่ะ แถวแรกยืนค่ะ คนอื่นนั่งลงนั่งลงนั่งลงคนแรกก่อน เตรียมตัวไปเลยเอี้ยเลย เอี้ยเลยเอี้ยเลยเอี้ยเลย เอี้ยเลยกลับมา กลับมา กลับมาเอี้ย ต่อไปยืนก่อนไปต่อข้างหลังยืนยืนเตรียมตัว เตรียมตัวนโมมารอช่วยดูน้องตรงนี้ก่อนลูกมา นี่นะ โอเค โอ้โหแค่นี้เหนื่อยหายใจแรงด้วย เยี่ยดังๆนะลูกไปเริ่มเยี่ย เร็ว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  เร็ว เห็นไหมดินไม่ฟังกูเห็นไหม เนี่ยขาคู่พร้อมกันข้ามมาด้วยสิ ถูกแล้วลูกหนึ่งสองเยี่ย เนี่ยขาพร้อมกันพร้อมกันเอาไหมฟังสิลูกไม่ฟังก็ไม่เก่งคนเดียวไปขาคู่เยี่ย ดี เร็ว เร็ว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  ทำไมเร็วเยี่ยดังเร็ว ไม่ดังเห็นไหมเอี้ยก็ไม่ดังอีก กลับมาเลย ไปเลยไม่ผ่าน ไม่ฟังกู เอี้ยเอี้ยเอี้ยไม่เอี้ยสายเขียวแล้วด้วยเอามือลงไม่ต้องไปจับสายไม่เกี่ยว จำไว้คนต่อไปเร็ว เอี้ยดังไปเริ่มเอี้ย ดีมาก ดาดาเอี้ยดังๆโมจัดลูกไปเลย เอี้ย อันนี้ แค่นี้หนูยังกระโดดไม่ข้ามเหรอโดดสิ โดดสิ แล้วทำไมตรงนี้มันถึงไม่ข้ามเพราะหนูทำได้ไงลูก ง่ายมากคนที่กระโดดไม่ข้าม ครูมีวิธีฝึกดูนะ ไม่ต้องไปจับเอามือออก เข่าชิดอก10 ครั้งโดด อันนี้คือตัวอย่างถ้าใครกระโดดไม่ข้ามถือว่าทำเล่นเพราะว่าสูงกว่าตั้งเยอะ แล้วโดดไม่ข้ามอ่ะไม่ใช่แล้วเด็กตัวเล็กยังโดดข้ามเลย ถ้าไม่ข้ามอีกครูให้โดด100 ครั้งเอาไหมครับ เอาไหมไม่เอาโดดให้ข้ามนะครับ
โอเค
ไหนลองดูสิ100 ครั้งนะ
Yeah.
ทำไมทำได้อ่ะ เข้าใจยัง คือเราไม่เชื่อว่าเราทำได้ เราไม่มั่นใจไงอุ้ยทำไม่ได้หรอกมันก็เลยไม่ได้แต่พอเฮ้ยจะโดนลงโทษ100 ครั้งนะได้แล้วกลับมาโดดมา
Yeah.
เอาทำไมไม่ชนอ่ะ เข้าใจยัง มันต้องกระตุ้นโอเคคราวนี้ยืนเลยลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลย ลุกขึ้นเลย แอนมานี่ หนูคนแรกแล้วก็มาช่วยดูน้องเพราะว่ามันจะมีคนชนเห็นไหมคะโอเค เอามานี่ เอามาอยู่แถวเด็กสบาย อ้ำนำก่อนแล้วก็ยืนดูน้องนะกระโดดคนมันชนมันขยับอะไรก็จับให้น้องเอี้ยดังๆแถวไหนเล่นไม่ได้ดื่มน้ำนะครับเตรียมตัวนโมคนแรกมาเลย พอมาถึงคนต่อไปไปเลยนะพี่มารอดูน้องด้วยเอี้ยดังไปเริ่มเอี้ย สูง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  ดูน้องคนต่อไปไปดูน้องด้วยไปเลยเอี้ยเลย เอี้ยเลยเอี้ยเลยเล่นมารอเล่นมารอเล่นมารอ เอี้ยดังๆเถอะเอี้ยดังๆเล่นมาเล่นมาเล่นมา เล่นมาเล่นมา เร็วเอี้ยดังปล่อยน้องเอี้ยดังด้วยเร็ว เอี้ยดัง เร็วลูกเร็วเร็วเร็วดีมาก ดีมากโซเฟียมานิ่งนิ่งมาแล้วคนต่อไปไปเร็วเลื่อนไปเลื่อนไป เร็ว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 นโมดูดูดูยังไม่ถึงคิว รอคิวสิมารออยู่นี่ตามคิวครับเดี๋ยวพี่เขาจะบอกเองรอ โมต้องมีไหวพริบด้วยลูกไป เรียนรอเร็ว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  ก็ทำได้เห็นไหม เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เร็วเร็วเร็วนโมสอนด้วยโดนเลยสอน เร็วเร็วเยี่ยดังเยี่ยดังเยี่ยดัง ดินต้องเยี่ยดังดินเยี่ยดังดีขึ้นดีขึ้น มาเลย มาเลยมาเลย มาเลย กูดเยี่ยดังกูด เร็วมาต่อหลังมัดสายเรียบร้อยลูก เวลาหนูตั้งใจหนูก็ทำได้ขอให้ตั้งใจ เร็วตุ๊กตาเร็ว เยี่ยเร็วเยี่ยเร็วเอาพี่ไปด้วยนะพี่อย่าลืม ไปเร็วเร็ว มามา เยี่ยดังเยี่ยดัง พี่อย่าลืมไป ไปดูไปดูไปช่วยไปช่วย โดดให้ข้ามโดดให้ข้ามโดดให้ข้าม เอี้ยด้วยทาราเอี้ย ทาราเอี้ยด้วย เยี่ยมมาก อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น มันหยุดหัวหน้าทีมมันอยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้าคืออยู่หน้ากรวย แบบนี้อันนี้คือกันไว้มันจะไม่ เกินเส้น เมื่อกี้ขาโค้งคราวนี้สเต็ปทีละข้างเอี้ยเอี้ยง่ายมากแต่เน้นเร็ว ย่ำเน้นเร็วสิ1 2 1 2 1 2ทำไงถึงจะทำได้แทงเขาให้เร็วเอี้ยเอี้ย ตึ้งตึ้งโอเคเอาใหม่ครับ เต็มตัวเดี๋ยวหัวหน้าทีมไปก่อน ให้เร็วที่สุดนะ ใครช้าโดนตีก้น ใครช้าโดนตีก้น ตีไว้เลยเริ่ม ไปเร็วเร็วเร็ว ตีก้นตัวเองอยู่นี้ เออไป ดูแลน้องไปเลยเยอะๆเลยไปแล้วเยอะๆเยอะๆเยอะๆเร็ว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 ดีมากดีมากสองสอง สองสองดีมากทำมาทำมา เดินต่อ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 เดินมาเดินมา Thank you ค่ะ อะไรเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น ดีมากโซเฟียเยอะเยอะเยอะ มาเร็ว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  เอาข้างหลังเอาข้างหลัง ดูด้วยดู ตั้งใจที่ต้องดู เร็วเร็วทีมเร็ว แข่งกับสองแข่งกับสอง เร็ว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 
กระโดดตีลังกาครับกระโดดตีลังกา
เย้เย้ กระโดดเร็วเย้เย้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนึ่งสองเย้เย้ ไปหนึ่งสองเย้เย้ ไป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  เดินดีๆเดินดีๆไปโดนโซฟาโอเค เย้ด้วยกดเย้ด้วยเย้ด้วยกดเย้ด้วยเย้เย้ เย้เย้ ไปเร็ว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  เย้เย้นานๆก็สวยเย้เย้ เย้เย้ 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 เดินมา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  เดินไปเดินไป เดินมาเดินมาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว โอ้ใช้ได้ใช้ได้เร็วเร็วเร็ว โอ้ขายาวขายาว เร็วเร็วเร็ว มาหน้ามาด้วยนะมาหน้ามาด้วยนะ เย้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  สูงไปเลยไปต่อเลยไม่เป็นไร เร็วเร็วเร็วเย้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  เร็ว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  เป็นแถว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  เร็ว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 โซเฟียรีบมาค่ะ เร็ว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  เร็วเย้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  เย้เย้ ยกขาสูงสูงไปเร็วขาสูงเย้เย้ เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เออดีดีเร็ว ไปเย้เย้เร็วเย้เย้ เย้ ไม่ได้เห็นไหมมันจะชนต้องรอคิวสิมันมาก่อนได้ไงอ้ำดูเห็นไหมมันจะชน เย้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  สองสองสอง โอ้ยขายังชนอีกเหรอ เย้ดังน้องสวยถอยหลังเย้ดัง แทงเข่าตรงๆ ทีมแทงเข่าตรงๆ ตรงตรง ไม่ได้ไม่เป็นไร ลองดูก่อนฟีฟ่ามา ดูนะ เฉพาะ3แถวนี้นะ1 2 3เฉพาะ3นี้อันนี้ไม่เป็นไรไปเรื่อยๆดู เป้าเคลื่อนที่ไปเรื่อยนะเตะขวา ปังวางขาอย่างเดียวขาอย่างเดียวขาอย่างเดียวโอเค เน้นเร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็วเลย เอาใหม่เร็วกว่านี้ อันนี้มันธรรมดาไปเลยไปเลยไปเลย กลับด้วย กลับก็ขวาเหมือนเดิมครับ ความหมายเหมือนเราป้องกันตัว คนที่จะมาทำร้ายเราหนี เนี่ยมันเตะไม่ถึงแต่เราไล่เตะเลยไปหนีสิหนีสิโดนโดนโดนเข้าใจไหม มันวิ่งหนีเราวิ่งตามมาเลยโอเค คนแรกยืน คนแรกยืน นะพี่ฟ้าเป็นคนแรกเลย เห็นมีคนเดิน เฉพาะ ให้เร็วเยี่ย เยี่ยโอเคแค่4 ครั้ง 1 2 3 4มาเลยโอเค เราไปเริ่มเลยไปเยี่ยไปเลยเยี่ยเลยเยี่ยดัง2เยี่ยดัง3 4อ่ะ ไปยืนเลยยืนเลยยืนเลยไปต่อเลยเริ่มเลย เร็วตั้งใจนะหมอ ไป ตั้งใจเร็ว ครูบอกให้ยืนครูบอกให้ยืนครูบอกให้ยืนไปเร็ว รอ เน้นเน้นไหนไม่ฟัง อยู่บนนี้จะบอกทำไมตั้งใจ เตะแรงๆโอ้ยเตะเบาจังเลยเยี่ยเบามากเลย โอ้ยเตะเบามากเลยเราเตะแรงเยี่ย ยืนยืนยืนเอาเร็วกระตุ้นน้องเป้าเร็วเป้าเร็ว ทิกเกอร์ไปเตะกลับมาด้วย มารีบวิ่งมา รีบมา มุดไปเร็ว เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยไม่ต้องไปดูเลยข้างนอก เร็ว กระตุ้นเลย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  ตอนแรกมีคุณเล่นอยู่แล้วเมื่อกี้รถชนประตูเหรอ นี่อย่ามา เร็ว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  เตะไม่โดนเลย เยี่ยดังเยี่ยดังเร็ว ไปเลยครับเฉียงเตะเฉียงเฉียงเลย
อะไร
เยี่ยดังเยี่ยดัง
1 2 3 4
ไปเลยครับ
5
อันนี้คิดนะ กลับมา
ขวาขวา
นี่ความเฉียงเฉียง
หนึ่ง
เร็วเร็วเร็ว เอี้ยดังเอี้ยดัง เร็วขึ้นเลยดีมากเฉียงเลยลูกเฉียงเลยนโมกระตุ้นน้องหน่อยถ้านโมไม่ได้ยินเสียงกระตุ้นเลย เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว โอ้ยเร็วหน่อย ตามไป เดินมาชนเท้ากันอีกโอ้ย ไป ชนเท้ากัน อยู่นี่มาอยู่นี่ เร็วไป
เร็ว
เวลาไม่อยู่นี่มีน้องด้วยนะลูกน้องด้วย เร็ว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  ไปเร็ว เร็วขึ้น เร็วแรงคุณ เร็วเร็ว เนี่ยมาเล่นทำไมทำไม เร็วเร็วเร็ว
ขาขวาขาเดิมนะขาข้างเดิม
เตะเร็วเตะเร็วเย้วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย เยี่ยดังๆคนสวยเยี่ยดังยืนดีๆยืนดีๆ เล่นยืนดีๆเล่น อะไรเยี่ยงนางเยี่ยเลยค่ะเยี่ยเลยค่ะ เฉียงย่างเฉียงเฉียงเฉียงลูกเราคิกเฉียง ไปเฉียง เอาต่อข้างหลังต่อข้างหลัง เร็วเร็วเร็ววิชาเร็วเลยค่ะเร็วเลยแรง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  แรงเลยมีคนแรงเลยเนี่ย ดีมากดี เนี่ยเล่นไม่ต้องเล่น
เร็ว
ไม่ต้องไปจับเลยเตะแรงๆเตะแรงหักแล้วเตะแรง
เร็วกว่านี้นะ
โอ้ยเสียงเบามากเลยเนี่ย ไป อย่าเล่นดังอยู่แล้ว
เยี่ยด้วย
เร็วเร็วเร็ว
เยี่ย
ไปเลยไปเลยเร็วเร็ว โอ้โหโอ้โห เร็ว มา นั่งลง อ ทีเคคู่กันนโม กล้ามคู่กัน ยืนสิไม่เตะเหรอ เลือกเอาเอาเป้าไหนเลือกเอา เอาไปเก็บนโมไปเก็บ เร็ว เตะไปกับนับหนึ่งไปกับนับสองไปกับนับสามแล้วค่อยเปลี่ยนไปเริ่มเลย ครับ โอ้ยพลังช้าจัง มัน มาใหม่มาใหม่มาใหม่ สายสูงดูไว้ เมื่อกี้เราไปข้างหน้าอย่างเดียวแต่ระดับพวกนี้ เซตนี้ ประสบการณ์เยอะแล้วตอนไปไปข้างหน้าตอนกลับถอยเตะเหมือนเดิมขวาเหมือนเดิมโอเคนะครับไปเร็วเริ่มครับ ถอย คู่ต่อสู้บุกมาคืน คู่สู้ถอยตามไป ไหมถึงนี้ไปถึงนู้นโอ้ยเร็วสิเร็วสิ เร็วเร็วเร็ว เปลี่ยน ช้าใครครบก่อนชนะใครคู่ไหนช้าโดน อย่าดังอย่าดังหนึ่งเร็ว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  โอ้ยเร็วถือว่าขายาวเร็วเร็วเร็ว สองเร็ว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  เนี่ยมีถอยด้วยนะเนี่ยถอย เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ถอยด้วยเปลี่ยนพรุ่งนี้ให้ถอยด้วยจะได้คล่องไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่ได้ต้องฝึกถอยด้วย